สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับนิเคอินี่จะเป็นของวันพฤหัสนะครับ2ตัวบนนะครับโลดขึ้นลง24ตัวจากเลขอ้างอิงนะเลขอ้างอิงผมใช้เลขชุดที่3นะครับใน กรอบสีเหลืองสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ เลข76นะครับ มันมี2รอบเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปว่าเบิ้ลทบอะไรไงครับ ขึ้นลง24ตัวนะครับคือการเอา76นะครับบวก24จะได้00นะครับคือรูดไปถึง9900แล้วก็76ลบ24จะได้552นะครับจะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่มาเดิมครับตอนท่านรูดในเว็บจริงบางท่านตัดทิ้งบ้างตัว2ตัวบ้างตัดได้นะครับ แล้วก็มันมี2รอบนะครับเช้าบ่ายนะครับเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันไปปีละ600บาทนะครับแล้วก็แนะนำว่าเริ่มเล่นหุ้น1ชุดมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับหลุดก็ต้อง หลุดแล้วรอให้หยุดก่อน1วันรอเลขมันถูกแล้วค่อยมาเบิ้ลทบมาอัดเอาช่วงที่มันถูกนะครับเพราะการอัดช่วงที่ถูกคือได้กำไรนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ